สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผม Crypto Sombie นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมเกมหนึ่งที่ชื่อ GOLDRUSH Finance ซึ่งเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้ขุด BNB เอ่อแล้วก็ได้รางวัลมาเป็น Oracle ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง โหมดหลักๆครับ ก็คือโหมด BNB Mining กับโหมด Card Farming ซึ่งโหมด BNB Mining เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการบริหารเกมครับ แล้วก็โหมด Card Farming เนี่ยก็จะเป็นโหมดของการ Staking เหรียญเพื่อรับรางวัล ทีนี้ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะ เคยเล่นเกมที่เป็น Oracle มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมพวก Light City หรือว่าเกมพวก CryptoMine นะครับ แต่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจระบบ Oracle นะครับ ซึ่งผมจะมาพูด ถึงตัวเกม GOLDRUSH Finance แบบภาพกว้างๆนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปอ่าน White Paper แล้วมันค่อนข้างละเอียด แล้วก็ถ้าจะอธิบายทั้งหมดเนี่ย เออจะใช้เวลาที่ยาวมาก แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญของเกมเนี่ยก็คือระบบ Oracle ซึ่งผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าคืออะไร สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าระบบ Oracle เนี่ยคือระบบที่ รักษามูลค่าการลงทุนนะครับ ให้เท่ากันในทุกในทุกช่วงเวลา หมายความว่าถ้าคนที่มาลงทุนก่อนกับลงทุนทีหลังเนี่ยจะลงทุนด้วยมูลค่าการลงทุนที่เท่ากันอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีเพื่อนอยู่สองคนนะครับ เพื่อนคนหนึ่งชื่อลุงฉุย กับเพื่อนคนหนึ่งชื่อ เค ที เอ่อเพื่อนลุงฉุยเนี่ยเข้ามาลงทุนในเกม Goldrush นะครับ ตอนที่เหรียญมูลค่าหนึ่งดอลลาร์นะครับ แล้วลุงฉุยเนี่ยต้องการมิ้น เอ็น เอฟ ที ณ เวลานั้นนะครับเอ่อต้องใช้ เหรียญในการมิ้นนะครับสิบเหรียญ แสดงว่าลุงฉุยจะมิ้น เอ็น เอฟ ที หนึ่งตัวเนี่ยลุงฉุยก็ต้องเอาหนึ่งดอลลาร์ไปคูณสิบเหรียญลุงฉุยก็จะลงทุนสิบดอลลาร์ใช่ไหมครับ ต่อมาเนี่ยเพื่อน เค ที เนี่ย เอ่อก็มาลงทุน แต่ว่าเพื่อน เค ที มาลงทุนที่หลัง คือเหรียญนะมูลจากหนึ่งดอลลาร์ไปห้าดอลลาร์แล้ว แต่ว่า เอ่อเพื่อน เค ที เนี่ยเขาก็ จะมิ้น เอ็น เอฟ ที เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะใช้เหรียญโทเค็นนะครับของตัวเกมเนี่ยแค่สองเหรียญ ก็คือเอาห้าดอลลาร์คูณได้สองเหรียญ ก็จะเท่ากับสิบดอลลาร์ ก็หมายความว่าไม่ว่าลุงฉุยจะลงจะมาก่อน หรือว่า เค ที จะมาที่หลังนะครับ ก็จะลงทุนในจำนวนเหรียญที่เท่ากัน ถามว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดีไหม จริงๆนะมันก็เหมือนระบบที่แฟร์นะครับ เพราะว่าคนเข้าก่อนเข้าหลังเนี่ย ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกัน แต่ว่าไอ้ตัวระบบเนี้ยมันมีช่องโหว่ที่สำคัญมากเลย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เข้าใจเขาก็จะทำกำไรจาก ตรงนี้ครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างช่องโหว่นะครับ เขาบอกว่าช่องโหว่คืออย่างนี้ครับ ก็คือลุงฉุยเนี่ยรู้จักเกมนี้ก่อน ลุงฉุยเนี่ยเอ่อตอนเกมเปิดนะครับ ก็ไปซื้อเหรียญมาเลย ห้าสิบ เหรียญที่มูลค่า หนึ่ง ดอลลาร์ นะครับลุงฉุยนะครับรู้ก่อน หนึ่ง เหรียญคูณเอ่อขอโทษ หนึ่ง ดอลลาร์คูณ ห้าสิบ เหรียญเนี่ย ก็เท่ากับ ห้าสิบ ดอลลาร์ลุงฉุยลงทุนไปแล้ว แต่ว่าลุงฉุยเนี่ยไม่ได้เอามามิ้น เอ็น เอฟ ที นะครับ คือลุงฉุยเก็บเหรียญไว้ ดองเหรียญไว้ก่อน คราวนี้ลุงฉุยเนี่ยก็ไปกาว เค ที บอกว่าเกมนี้ดีมากเลยนะ น่าลงทุนมากเลย พอลุงฉุยไปกาว เค ที เนี่ย เค ที เนี่ยก็มาลงทุน แต่ว่าตอนนั้นน่ะเหรียญมัน moon ไปแล้ว ห้า ดอลลาร์ เค ที เนี่ยก็ซื้อไปแค่ สิบ เหรียญเหมือนกัน ก็แสดงว่า เค ที เนี่ยลงทุนไป ห้าสิบ ดอลลาร์เหมือนกัน ทีนี้ เค ที เนี่ยครับเขาก็เอามามิ้น เอ็น เอฟ ที ณ ช่วงเวลาที่เหรียญราคา ห้า ดอลลาร์ ซึ่งที่ราคา ห้า ดอลลาร์ครับ เค ที ต้องใช้ สอง เหรียญในการมิ้น เอ็น เอฟ ที แสดงว่าตอนที่ เค ที ตรงเนี้ย เค ที มีอยู่ ห้าสิบ เอ่อ เค ที มีอยู่ สิบ เหรียญใช่ไหมครับ ตรงนี้ เอา สิบ เหรียญหาร สอง เหรียญเนี่ย เค ที เนี่ยก็จะมี เอ็น เอฟ ที มาได้แค่ ห้า ตัว ขณะเดียวกันเนี่ยลุงฉุยเนี่ยดองไว้ แล้วก็มามิ้น เอ็น เอฟ ที พร้อม เค ที ซึ่งตอนเนี้ยมันมิ้น เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะใช้แค่ สอง โทเค็นใช่ไหมครับ แสดงว่าลุงฉุยเนี่ยเอา ห้าสิบ หาร สอง เนี่ยลุงฉุยเนี่ยมิ้น เอ็น เอฟ ที มาเนี่ยลุงฉุยจะได้ เอ็น เอฟ ที ออกมา ยี่สิบห้า เอ็น เอฟ ที สังเกตไหมครับว่าการลงทุนที่เท่ากันเนี่ยแต่ว่าลุงฉุยเนี่ยไปกาว เค ที แล้วค่อยมาลงทุนทีหลังเนี่ยลุงฉุยสามารถที่จะซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้ ยี่สิบห้า เอ็น เอฟ ที แต่ เค ที เนี่ยสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้แค่ ห้า เอ็น เอฟ ที ลุงฉุยเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า เค ที ประมาณ ห้า เท่า หรือว่าบางทีเนี่ยลุงฉุยเนี่ยไม่ต้องเอามามิน เอ็น เอฟ ที เลย คือคือลุงฉุยเนี่ยขายเหรียญ ลุงฉุยมีอยู่ ห้าสิบ เหรียญใช่ไหมครับ เหรียญไป ห้า ดอลลาร์ ลุงฉุยเนี่ยก็ได้เงินมาละ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จากการลงทุนแค่ แค่ ห้าสิบ ดอลลาร์ โดยที่แค่ไปกาวเพื่อนๆเท่านั้นเอง อันเนี้ยเป็นช่องโหว่ของระบบ Oracle ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเกม GOLDRUSH Finance ไอตัวเกม GOLDRUSH Finance เนี่ย คือเท่าที่ผมอ่านนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูภาพรวมก่อน GOLDRUSH Finance เนี่ยจะเป็นระบบ Oracle ทั้งเกมเลย คือไม่ว่าคุณจะลงทุนตอนไหน คุณจะเอ่ออัปเกรดบ้านตอนไหน เอ่อ ขอโทษ อัปเกรด อัปเกรด เอ่อ เขาเรียกอัปเกรดฟีเจอร์ในตัวเกมครับ ในในที่นี้ก็คือเอ่อตัวคาราวาน หรือว่าการซื้อซื้อน่องไก่ซื้ออะไรครับ เขาบอกว่าจะเป็นระบบ Oracle ทั้งหมดรวมถึงรางวัล แต่ว่าเขาบอกว่าจะ Oracle เนี่ยที่ fix ค่ากับ บี เอ็น บี แต่จ่ายผลตอบแทนออกมาเป็นเหรียญกัดก็คือเหรียญของตัวเกม อ่ะเพื่อนๆอาจจะงง คืออย่างนี้ เอ่อ ผมยกตัวอย่างเป็นภาพรวมนะครับ เขาบอกว่าเกมเนี้ยเวลาเราจะเข้าเล่นเกมครับ เราต้องมิ้น เอ็น เอฟ ที เราต้องมิ้นตัวเอ่อฟาร์มตัวเนี่ยตัว miner เนี่ยมา สอง ตัว ซึ่งเขาจะ fix เลยว่าตัว miner เนี่ยตัวละ ศูนย์จุดสอง BNB เวลาเพื่อนจะเข้าเล่นเกมครับ เพื่อนๆก็ต้องซื้อเหรียญกัดเข้ามาก่อน ซื้อเหรียญนี้นะครับ เหรียญกัดเป็นเหรียญโทเค็นของเกม แล้วเพื่อนๆจะมามิ้น เอ็น เอฟ ที ครับ ไม่ว่าเพื่อนจะเอามิ้นช่วงเวลาไหนครับ เขาจะแปลงกัดเนี่ยครับ ให้มูลค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง BNB เพื่อการมิ้น เอ็น เอฟ ที ถ้ากัดแพงนะครับ คุณเอ่อเพื่อนๆก็จะใช้เหรียญกัดน้อย แต่ถ้ากัดถูกเนี่ย เพื่อนๆก็จะใช้เหรียญกัดเนี่ยมาก โดยที่จะเข้าเล่นเกมเนี่ยครับ เขาบอกว่าขั้นต่ำนะครับ คุณต้องมี miner สองตัว ตัวละ ศูนย์จุดสอง BNB ก็คือ ศูนย์จุดสี่ BNB แหละครับตัวนี้ แล้วต้องมี gunner อีก สอง ตัว ก็คือตัวละ ศูนย์จุดสอง BNB เหมือนกัน สอง ตัวก็ ศูนย์จุดสี่ BNB เริ่มต้นเนี่ยเราจะเข้าเล่นเกมเนี่ยเราต้องใช้ ศูนย์จุดแปด BNB แล้วครับ ทีนี้พอเราเข้าเล่นเกมไปเนี่ย พอผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ เขาก็จะมีการให้มาอัปเกรดตัวคาราวาน ซึ่งคาราวานเนี่ยก็เอ่อการที่จะอัปเกรดครับ ราคาก็เป็น BNB เหมือนกัน แต่ว่าใช้เหรียญกัดเนี่ยในมูลค่าที่เท่ากับ BNB เนี่ยมาอัปเกรด แล้วก็มีการซื้อ food เพราะว่าพอไปด่านสูงๆเนี่ยเราต้องต้องกินต้องใช้ใช่ไหมครับ ก็มีการซื้อ food เหมือนกัน ทีนี้หลักการง่ายๆก็คือเราต้องส่งเนี่ย miner เนี่ยไปขุด BNB ที่ภูเขา โดยที่เราต้องมี gunner กัน gunman ตัวนี้ครับ เพื่อมาป้องกัน ป้องกันเอ่อ เอ็น เอฟ ที ตาย สมมุติถ้าไอ้ gunman ตัวเนี้ยเราพลังน้อยนะครับ เอ็น เอฟ ที เรามีโอกาสที่จะตายได้ ก็คือเขาบอกว่าเป็นระบบการการเฟ้อของ เอ็น เอฟ ที ครับ เพราะว่าถ้าเรา เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันไม่มีอายุเลยเนี่ย คนก็คือลงทุนทีเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ไปได้ตลอด แล้วพอรางวัลที่ได้เนี่ยเขาจะ fix เป็น BNB แต่เวลาเวลาเคลมออกมาครับ เขาจะเคลมไอ้รางวัลที่เป็น BNB ตัวเนี้ยออกมาเป็นเหรียญกัดที่มูลค่าเท่ากับ BNB ที่เราสะสมได้ ส่วนของเกมอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ Farmer เอ็น เอฟ ที อันนี้ก็คือให้เรามิ้น เอ็น เอฟ ที มาเลยครับ แล้วก็เอามาคล้ายๆ staking ครับ ได้และได้รับเหรียญกัดออกมา ซึ่งตรงเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับ power ของ เอ็น เอฟ ที ของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่กับ power โดยรวมครับ ยิ่ง power โดยรวมเยอะเนี่ย เอ่อ เหรียญที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะเยอะตาม ทีนี้เราไปดูตัว tokenomic tokenomic กันนิดนึง อ่ะ เขาบอกว่าตัว ตัวเกมเนี่ยครับ เขามี Max Supply อยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ กัตนะครับ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าแต่ผมจะเรียกกัตนะครับ ทีนี้ เวลาเราซื้อเหรียญเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้เลยว่ามันจะมี slippage ครับ ก็คือตอนที่เราเข้าเหรียญเนี่ยจะมีเราต้องเสีย slippage อ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนที่ขายเหรียญเนี่ย เราก็ต้องเสีย slippage อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตอนที่เราเข้าเหรียญ แล้วก็ไปขายเหรียญณเวลานั้นเลยเนี่ยเราจะขาดทุนไปแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ยังไม่รวมค่าที่ เอ่อค่า price impact แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเทรดเหรียญด้วย ก็ตีๆไปเลยครับว่าเพื่อนๆเข้าเหรียญเนี่ยปุ๊บเพื่อนๆขาดทุนไปแล้วเนี่ยราวๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ขาเข้ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ขาออกเนี่ยไปไหนบ้าง เขาก็บอกว่า จะเติม จะกลับไปในสองส่วนครับ จะกลับไปในส่วนของเกม Reward สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กลับไปในส่วนของฟาร์ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Reward คืออะไรก็คือในส่วนของฝั่งซ้ายครับนี่คือเกม Reward สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลับไปใน ฝั่งขวาของเกมก็คือส่วนของฟาร์ม แล้วก็ เอ่อ มาดูตัว ตัวนี้ตัวการ allocate ครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญมากเลย ผมจะบอกให้เอ่อ เพื่อนๆได้รู้ไว้ว่า ตรงเนี้ยเขาบอกว่า มันจะมีส่วนของ Seed สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนของ Public Pre-sale ซึ่งส่วนของ Public Pre-sale เนี่ยก็คือไปล้อมในใน Pink Sale ใช่ไหมครับ แล้วส่วนตรงเนี้ย ปลดออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองส่วนเนี่ยก็คือรวมกันเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ปลดออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่า แอล พี ของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกไว้ สาม ปี แล้วเขาบอกว่าเออเกมเนี่ยครับไม่มีไม่มี team token นะครับ รายได้ของ dev เนี่ยเขาจะได้จากการที่ Mint เอ็น เอฟ ที โดยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าธรรมเนียมเนี่ยจะจะถูกจ่ายให้กับ dev อันนี้เขาบอกไว้นะครับ โดยที่เขาบอกว่าเขาจะไม่มีเหรียญของ dev ที่มาเท ตาม white paper นะครับ ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมายความว่าเขาเนี่ยจะเอาแค่ค่าธรรมเนียมจากการ mint ฮีโร่ สมมุติว่าถ้าเรา mint ฮีโร่เยอะ เอ่อทาง dev เนี่ยก็จะได้ค่าธรรมเนียมเยอะเนี่ยครับเขาบอกว่าเอ่อ positive effect ก็คือข้อดีของการที่ dev เนี่ยไม่มี ไม่มีเอ่อเหรียญในส่วนของ dev ก็คือ หนึ่งก็คือไม่มีการ dump เหรียญของทีม dev แล้วก็เขาบอกว่าอยากให้รางวัลเนี่ยไปสู่คนที่ฟาร์ม คนที่ mining คนที่ขุดกับคนที่ฟาร์มเนี่ยอย่างเดียวเลย นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับตัวเกม อันเนี้ยผมจะไม่พูดถึง แต่ว่าผมจะพูดถึงภาพรวมว่า เกมเนี้ย เอ่อถ้าเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่เคยเล่นเกม บี เอ็น บี Hero เนี่ย เอ่อลักษณะของกราฟิกของตัวเกม แล้วก็เรื่องระบบของตัวเกมอ่ะจะมีการเอ่อจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันมากเลย อย่างเช่น เอ่อ การ mint ฮีโร่ครับ ตอน บี เอ็น บี Hero ครับ ตอน BNB Hero เนี่ยจะมิ้น เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่งอ่ะใช้ ศูนย์จุดสอง BNB ใช่ไหมครับ เกม Gold Rush ก็เหมือนกันใช้ ศูนย์จุดสอง BNB นี่ครับ เป็นจุดที่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องระบบกราฟิกต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกันสำหรับเกมเนี่ยเออสำหรับผมนะครับ คือผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเก่งอะไรครับ ผมเนี่ยก็จะไปรอเอ่อเก็งราคาเหรียญนะครับ ตอนที่เหรียญเนี่ย list ตอนประมาณห้าทุ่มครับ แล้วก็หาจังหวะที่คิดว่าตอนนั้นน่ะเหรียญน่ะมันเป็นราคาที่น่าจะต่ำที่สุดแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อทุกอย่างก็มีความเสี่ยงครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อเหรียญปุ๊บเนี่ย อย่างที่ผมบอกมันมี slippage ใช่ไหมครับ เราอาจจะขาดทุนราคาเหรียญเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองลองดูครับว่าเออเพื่อนๆเนี่ยอยากซื้อเหรียญไปลงทุนในเกมหรือเปล่า หรือว่าอยากซื้อเหรียญเก็งกำไรนะครับ ซึ่งการลงทุนในเกมนะครับ ผมจะบอกว่าในความรู้สึกของผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ระบายอธิบายละเอียดมาก แต่ผมอะได้อ่าน white paper ทั้งหมดแล้ว มันจะเหมือนสโลแกนของของเอ่อผู้ว่าชัชชาติครับ คือผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะทำงานทำงานทำงานใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณไปดูระบบของตัวเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราลงทุนลงทุนแล้วก็ลงทุน หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็คือคาราวานเราก็ต้องอัปเกรด จะหาสมบัติเราก็ต้องอัปเกรด เอออยากได้สมบัติเยอะเราก็ต้องอัปเกรด คือเขาจะให้เราอะใช้การลงทุนที่เยอะมาก เพื่อให้ได้ผลกำไรที่เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ดูกันครับว่าเออเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเสี่ยงกับเกมนี้ได้หรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าเกมนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ คือเกมทุกเกมครับ มันมีจุดของมัน มันมีจุดโฟโมของมัน มันมีจุดที่เออเขาเรียกอะไรอะดิ่งนรกนะครับ หรือว่าจุดที่เอ่อ stable ซึ่งเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ลงทุนใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาโอกาสที่ว่าจะทำกำไรจากเกมได้มากได้น้อยแค่ไหน คือเพื่อนๆเนี่ยในความคิดผมนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าเกมนั้นดีเกมนั้นไม่ดี แล้วก็ไปบอกว่าเกมนั้น เออเกมนั้นอะไรอ่ะ จะเขาเรียกว่า เออผมก็ใช้คำไม่ถูกนะ คือเกมเนี้ยจะไป จะไปเขาเรียกอะไร